สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการทำ หลังคาบ้านแบบโมเดิร์นนะคะ โดยวันนี้เราจะทำหลังคาบ้านแบบโมเดิร์นด้วยกัน สาม แบบนะคะอ่ะเรามาดูว่าวิธีการจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกหน่วยนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกหน่วยเป็น เซนติเมตรนะคะ นักเรียนคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้วลำดับถัดมานะคะ เราก็จะเอาแปลนบ้านเข้ามานะคะ โดยให้เรียนไปที่ไฟล์แล้วก็ Import นะคะะเห็นไหมคะ ไฟล์แล้วก็ Import ตรงนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็เลือกแปลนบ้านเข้ามานะคะะ Import นักเรียนก็วางก่อน วางก่อน ขนาดเล็กใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาปรับนะคะะทีนี้เรามาดูตรงนี้เนาะแปลนบ้านของเราเนี่ยเขาจะบอกขนาดนะคะว่า ในแต่ละช่องในแต่ละด้านเนี่ยมันมีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นตรงเนี้ยตัวบ้านนะคะจะมีความกว้างทั้งหมดก็คือ เก้า เมตรนะคะแต่ว่าหน่วยที่เราเลือกไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นหน่วยเซนเพราะนั้นเราก็จะทำ หน่วยเมตรให้เป็นเซนก็คือ เก้า เมตรก็คือจะเท่ากับ เก้าร้อยเซนติเมตรนะคะทีนี้เรามาวัดดูก่อนว่าขนาดที่เราวางเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะคะเก้าร้อยอ่ะเราใช้ตลับเมตรนะคะ มาวัดอ่ะจุดนี้ ถึงจุดนี้ อ่ะเห็นไหมคะมันจะได้ประมาณแค่ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ เซนนะคะเพราะนั้นมันก็จะไม่ถึง เก้าร้อย เนาะแล้วนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงให้มันได้ เก้าร้อย นะคะ วิธีการก็คือให้เรียนนะคะใช้ตลับเมตรเนาะ อ่ะคลิกนะคะจุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สองแล้วก็พิมพ์ เก้าร้อย ลงไปอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะตลับเมตรเนาะคลิกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแบบนี้แล้วก็พิมพ์ เก้าร้อย นะคะแล้วกดปุ่ม enter เวลาเวลาเราพิมพ์ เก้าร้อย มันจะมาแสดงข้างล่างตรงนี้นะคะแล้วกดปุ่ม enter นะคะ อ่ะทำให้ดูใหม่นะคะ อ่ะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ เก้าร้อย enter นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมี dialog box ขึ้นมานะคะถามว่า do you want to resize the model อ่าหมายความว่าคุณต้องการที่จะปรับขนาดของโมเดลไหมนะอ่าเราต้องการนะคะแล้วก็ตอบ yes ลงไปนะคะ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะขยายอันนี้มันก็จะเห็นเขียวๆนักเรียนซูมเอาออกมานะคะแบบนี้นะคะ อ่าตอนนี้มันปรับขนาดและเดี๋ยวเราลองมารีเช็คดูทีนึงว่าขนาดมัน เก้าร้อยไหมหรือว่าใกล้เคียง เก้าร้อย หรือเปล่าโดยการใช้ตลับเมตรนะคะ อ่ะวัดตรงนี้นะคะ อ่ะมาตรงนี้ อ่ะเห็นไหมคะ ก็จะประมาณ เก้าร้อย เนาะอ่าวัดแล้วก็จะได้แบบอ่ะ เก้าร้อยหนึ่งจุดเจ็ด อ่ะก็ประมาณ เก้าร้อย ซึ่งโอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอารูปแบบบ้าน ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเข้ามานะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการทำงานจะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมา โดยให้เรียนไปที่เดิมนะคะ ไฟล์ แล้วก็ import นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ครูเอาด้านหน้ามานะคะ วางเป็นแนวตั้งนะคะ แบบนี้ แบบนี้ นี่ขนาด ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าขนาดที่เราวางมันมันเล็กไปหรือใหญ่ไปนะคะ นักเรียนสามารถย่อขยายได้โดยใช้เครื่องมือสเกลนะคะ คืออันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ ก็ย่อขยายได้ตามที่นักเรียนต้องการนะคะ อ่ะ เอามาอีกอันหนึ่งนะคะ ไฟล์ import อ่ะ แล้วเลือกด้านข้างเข้ามานะคะ วางแนวตั้งเหมือนกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาแปลนบ้านก่อนก่อนที่เราจะสร้างเนาะ แปลนบ้านของเรานะคะ ถ้าเกิดพิจารณาดูดีแล้วตรงนี้เราจะมีบ้านแล้วก็จะมีระเบียงเห็นไหมคะ ในส่วนของระเบียงก็คือตรงนี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นบ้านของเรานี้ อ่ะ ก็มีระเบียงก็คือตรงนี้เห็นไหมคะ ระเบียงบ้าน เสร็จแล้วบ้านของเราเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่สามห้องนะคะ สามห้องก็คือห้องที่ห้อง ก็คือห้องที่หนึ่งคืออันนี้ใช่ไหมคะ ห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามประมาณนี้เนาะ เห็นไหม อ่ะ ทีนี้ เราก็จะมาทำในส่วนของตัวบ้าน อ่ะ ตัวบ้านก่อนนะคะ เวลาวาดก็คือนักเรียนอาจจะใช้ดินสอหรือว่าสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ครูอยากจะแนะนำให้เป็นสี่เหลี่ยม เพราะบางทีถ้าเกิดนักเรียนใช้ดินสอเนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนวาดไม่ตรง มันก็จะเกิดปัญหาในการ ดึงผนังบ้าน หรือว่า ถัดไปก็คือจะมีปัญหาในการด้านในการทำหลังคาบ้านนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะใช้สี่เหลี่ยมวาด อ่ะ เรามาดูว่า ตัวบ้านมีส่วนไหนบ้างนะคะ ก็คือส่วนนี้ ประมาณนี้ ชึบชึบ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้สี่เหลี่ยมวาดก่อน แล้วเวลาเราวาดเราก็อ่ะเริ่มสักมุมหนึ่งก่อน แล้วทีนี้เราก็คลิกทีหนึ่งเป็นการล็อกมุมนะคะ แล้วก็เลื่อนมากะ ประมาณนี้ อ่ะ ได้ละ แต่ทีนี้ตัวบ้านยังยังไม่ครบใช่ไหมคะ เรียนก็คลิกมุมนี้ อันนี้คือมุมบ้านนะคะ แล้วก็เลื่อนมาแตะให้เป็นจุดสีแดงหมายหมายความว่า มันชิดกับเส้นนะคะอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้มันจะมีอยู่มุมนี้ที่ถ้าเกิดเราไม่ล็อกมุมมันจะเกิดปัญหาคือบ้านจะไม่ตรงเนาะอ่ะครูเริ่มมุมนี้ก่อนนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองคลิกนะคะ แล้วขยับออกมามันจะเป็นสีดำเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นสีดำ หมายความว่าเราล็อกมุมและ ผนังบ้านเราจะเท่ากันแน่นอนนะคะอ่ะเลื่อนมาปุ๊บ มุมนี้ อันนี้ก็คือตัวบ้านทั้งหมด แต่ทีนี้ตอนนี้มันยังถูกแบ่ง แบบนี้อยู่นะคะ ให้เรียนเอายางลบลบเพื่อให้มันเป็น ชิ้นเดียวกันแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำผนังบ้าน เราใช้เครื่องมือ offset offset อันนี้นะคะ คืออันนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิก ขยับเข้ามานะคะ แล้วก็พิมพ์ สิบ นะคะ ขยับเข้ามานะคะ พิมพ์ สิบ เซนนะคะแล้วกดปุ่ม enter นะคะ ได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะดึงผนังบ้านขึ้นมานะคะ คือส่วนนี้ ส่วนใหญ่นะคะ ผนังบ้านก็คือจะสูง สามถึงสี่ เมตร ก็คือ สามร้อยถึงสี่ร้อย เซนติเมตรนะคะ ครูจะยกอันนี้ขึ้นมา สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย push push pull ขึ้นมา ใช้เครื่องมือ push pull นะคะ ก็คือเครื่องมือ อันนี้นะคะ ดึงขึ้นมาก็คือ สี่ ร้อย นะคะ ก็จะได้ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาต่อนะคะ พื้นบ้านนะคะ เรามาดูพื้นบ้านเห็นไหม พื้นบ้านของเรามันไม่ได้อยู่ติดกับกับพื้นดินเลย มันจะมีการยกสูงขึ้นมาเห็นไหมคะ นี่คือยกสูงขึ้นมา ข้างในก็จะเท่ากัน เพราะนั้นเดี๋ยว คุณครูจะยกพื้นข้างในขึ้นมาก่อนนะคะ คุณครูจะ push pull ขึ้นมาตรงนี้ สี่สิบ นะคะ เห็นไหม push ขึ้นมา สี่สิบ นะคะ สี่สิบ enter อ่ะพอได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาเราทำบ้านเนาะ เราจะทำเป็นส่วนๆ แล้วก็จัดกลุ่มเป็นส่วนๆ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะคะ ตอนนี้เราทำบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะทำการ make group นะคะ คลิก สาม ครั้งนะคะ triple click นะคะ หนึ่ง สอง สาม คลิกขวา แล้วก็ make group นะคะ ได้แล้ว ทีนี้เราจะมาทำหลังคาบ้าน หลังคาบ้านเราจะ มาพิจารณาว่าหลังคาบ้านของเรามีกี่ส่วนนะคะ ก็คือหลังคาเนี่ยมีด้วยกัน สาม ส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งคืออันนี้ นะคะ อ่าส่วนที่สองนี่อันนี้มันเป็นหยักๆแบบนี้ อ่าส่วนที่สองแล้วก็ส่วนที่สามก็คือระเบียงนะคะ ทีนี้ส่วนที่หนึ่งมันจะคลุม แค่ห้องเดียวอ่าก็คือตรงนี้นะคะ ส่วนที่สองจะคลุมสองห้องเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนที่สามก็คือจะเป็นระเบียง ทีนี้เราจะมาทำส่วนที่หนึ่งก่อน มันจะคลุมแค่ห้องเดียวนะคะ อ่ะ ห้องเดียวก็คือตรงนี้ หลังคาส่วนที่หนึ่งที่คลุมห้องเดียวเนี่ย เพราะนั้นหลังคาของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะมีวิธีการ ทำหลังคาเนี่ยอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนส่วนที่สองที่เป็นแบบหยักๆแบบเนี้ย เห็นไหมคะ อันนี้ ก็จะมีวิธีการทำที่แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาทำหลังคาส่วนที่หนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้ง่ายเนาะอ่ะดูนะ เราก็จะใช้สี่เหลี่ยมนะคะะเครื่องมือสี่เหลี่ยม มาวาดนะคะ วาดขอบนอกเนาะะวาดแล้วก็มาแตะมุมนี้ ใช้สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม วาดแตะขอบนอกนะคะ แล้วก็เลื่อนมาแตะขอบนอกอันนี้เช่นเดียวกันเห็นไหม มุมนี้เนาะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ คลิกได้แล้ว เสร็จแล้วคราวนี้ เราก็จะทำการ push pull ก็คือดันหลังคาสูงขึ้นนะคะ ดันขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ enter นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้ได้ตัวหลังคาแล้ว แต่ทีนี้ ถ้าเกิดพิจารณาดูดีๆ หลังคาเนี่ย มันก็จะต้องยื่นออกจากตัวบ้าน เห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้เป็นบ้านเนาะ เห็นไหมคะ หลังคา มันจะยื่นออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการยื่นหลังคาออกมา โดยใช้เครื่องมือ push pull นะคะ เราจะยื่นทั้งสี่ด้าน เป็นขนาด แปดสิบ นะคะ วิธีการทำ ถ้าเกิด ยื่นทุกๆด้านเท่ากัน เราจะมีทริคนิดนึงนะคะ ก็คือให้เรียนคลิกออกมาแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ แปดสิบ แล้วก็กดปุ่ม enter นะคะ แปดสิบ นะคะ พิมพ์ แปดสิบ แล้วก็กดปุ่ม enter เมื่อได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดับเบิลคลิก ส่วนที่เหลือมันก็จะออกมา แปดสิบ อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์อีกนะคะ นะ ได้แล้วทุกด้านเลยนะคะ ได้เป็นแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดนักเรียนทำหลังคาที่มีลักษณะนี้นะคะ ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราจะใช้เครื่องมือ move ในการ ดึงในส่วนท้ายของหลังคา ก็คือเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมคะ หลังคามันจะเป็นแบบลาดเอียงแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะดึง ในส่วนท้ายลงมานะคะ โดยใช้เครื่องมือ move เพื่อให้มันลาดเอียงนะคะ อ่ะ ดูนะคะ ครูซูมมาข้างหลัง เสร็จแล้วครูใช้เครื่องมือ move คืออันนี้ อันนี้นะคะ เห็นไหม อ่ะ แล้วก็คลิกตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นสีน้ำเงิน แล้วให้เรียนคลิก แล้วก็เลื่อนลงมาให้เป็นแนวเส้นประสีน้ำเงิน เพื่อเป็นการบอกว่าเนี่ยมันจะไม่เบี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ลงมาเป็นขนาด หนึ่งร้อยนะคะ ดึงลงมาตรงนี้นะคะดึงลงมาแบบนี้ นะคะ หนึ่งร้อยนะคะแล้วกดปุ่ม enter นะคะ กดดึงลงมาแป๊บแป๊บ หนึ่งร้อย enter อ่ะได้แล้ว เห็นไหมคะได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ หลังคามันก็ยังยังไม่ค่อยเหมือนเนาะเห็นไหมอันนี้มัน มันเล็กๆเรียวๆแต่อันนี้มันยังเป็น รูปทรงนี้อยู่นะคะให้เรียนใช้เครื่องมือตลับเมตรนะคะ วัดลงมานะคะ ขยับออกนิดนึง วัดลงมา ลงมาแบบนี้เวลาดึงลงมานะคะ สังเกตว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันขนาน ขนานแบบนี้นะคะ กับขอบนะคะมันจะขึ้นเป็นลูกศรสีดำนะคะให้ให้เรียนนะคะพิมพ์ลงมาวัดลงมาเนี่ยนะคะสิบนะคะ ลงมาแบบนี้สิบแล้วก็ enter นะคะอ่ะก็จะได้ขนาดประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดินสอ เครื่องมือลายนะคะ ดินสอ เห็นไหมอันนี้ดินสอนะคะ คลิกตรงมุมนี้นะคะตรงปลายสุดนะคะด้านหน้ามาถึงปลายสุดด้านหลัง แบบนี้เห็นไหมคะทันไหม ตรงนี้นะคะ มุมนี้ แล้วก็มุมสุดตรงนี้นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มันก็จะแบ่งและแบ่งชิ้นเป็นสองส่วน อันนี้คือหลังคาที่เราต้องการส่วนอันนี้คือหลังคาที่เราต้องการตัดทิ้งนะคะเราก็ใช้เครื่องมือ push pull นะคะเอียงนิดนึง push นะคะคลิกเลื่อนมาแตะผนังนะคะแตะแบบนี้เนาะมันจะได้ชิดขอบก็คือแตะตรงมุมเป็นสีม่วงๆนี้นะคะหรือตรงพื้นก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ก็คือเท่ากันแล้ว อ่ะส่วน แบบนี้ได้ติดแล้ว แต่ว่าส่วนนี้นะคะส่วนนี้ คือส่วนที่เราต้องการตัดออก ตรงนี้ตัดออกทำยังไงล่ะเราก็ใช้ดินสอลายนะคะ แตะตรงนี้นะคะแตะมุมนี้ แล้วเวลาวาดดันขึ้นนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็มาแตะนี้ให้เป็นเส้นสีน้ำเงินเนาะอ่ามันจะได้ขนานกับแกนแนวตั้งนะคะแล้วก็แตะก็คือเป็นจุดสีแดงนะคะคลิกแบบนี้ เราต้องการตัดในส่วนที่เป็นจุดไข่ปลาเรียนก็เอียงนิดนึงแล้วก็ดันมา อ่ามุมนี้แล้วก็ปล่อยเห็นไหมคะอันนี้คือตัดออกไปแล้ว ด้านหลังทำเหมือนกันเราต้องการตัดออกนะคะนักเรียนก็ดันขึ้นไปนิดนึงนะคะซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่ะดินสอแตะมุมเลื่อนขึ้นมาสีน้ำเงินแตะจุดสีแดงนะคะ อ่ะเราจะตัดออกเอียงนิดนึงนะคะเอียง เลื่อนมาแล้วก็แตะมุมตรงนี้ นะคะอ่ะออกแล้วเห็นไหมคะ อ่ะได้แล้ว เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งสิ อ่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังเกินอยู่ใช่ไหมคะเรียนใช้ดินสอนะคะ ตรงนี้มันมีขอบให้เราอยู่แล้ว ด้านหน้าและด้านหลัง เราก็แตะขอบนี้ แล้วก็มาขอบนี้ แบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เราต้องการตัดส่วนนี้ออก เราก็เลื่อนมาแตะ อ่า ดูข้างล่าง เก็บความเรียบร้อยก็คือยังลบลบเส้นนี้ออกหน่อยนะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ อ่ะ หลังคาแบบที่หนึ่งคือเสร็จละ ให้เรียน อ่ะ ลบเส้นไกด์ออกก่อน อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ให้เรียนทำการจัดกลุ่มหลังคานะคะ โดยการกด triple click นะคะ กดคลิกซ้ายธรรมดานะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม คลิกขวา แล้วก็ make group นะคะ make group เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำหลังคาอันที่สอง อ่ะคืออันนี้มันจะคลุม สองห้องเลยนะคะห้องนี้ห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สองแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูวิธีการทำงานนะคะ โดยให้เรียนเริ่มนะคะก็คือ วาดตรงนี้ก่อน วาดตรงนี้ก่อน ชึบ ตรงนี้นะคะ มุมนี้ใช้ดินสอนะคะ อันนี้ใช้สี่เหลี่ยมไม่ได้ ใช้ดินสอนะคะ คลิกมุมนี้แล้วก็มุมนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดมันลำบากในการวาดก็ใช้เครื่องมือแพนนะคะ ขยับมานิดนึง แล้วก็กลับมาที่เครื่องมือลายทีนึงนะคะ มุม อ่ะ แล้วก็ซูมเข้าไปหน่อย อ่ะ แตะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นพื้นผิวแล้ว แล้วก็ให้เรียนนะคะ ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้น เชิบขึ้นมา สักประมาณ หกสิบ นะคะ อ่ะ นักเรียนก็ยกขึ้นมา หกสิบ นะคะ ได้แล้ว เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือ move ยกส่วนท้ายลงมาไม่ได้นะคะ เราต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้หลังคาตัวนี้มันยังเท่าตัวบ้านอยู่ เดี๋ยวเราจะยืดออกนะคะ แปดสิบ นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คลิกเลื่อนออกมา แปดสิบ enter นะคะ อ่ะ เผื่อใครไม่ทันนะคะ ใช้เครื่องมือ push pull นะคะ อ่ะ เลื่อนลงมา แปดสิบ นะคะ อ่ะ ด้านไหนบ้าง ด้านหลัง ด้านข้าง แปดสิบ ด้านนี้ แปดสิบ ด้านนี้ออกมาด้วยนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้อันนี้ แปดสิบ แล้วแต่มันยังไม่ยังไม่ถึงด้านหน้า อ่า ขอเรียน push แล้วก็มาแตะอีกทีนึงให้มันเท่ากันนะคะ ได้แล้ว แปดสิบ อ่ะ ได้แล้วด้านหน้าเท่ากันนะคะ อ่ะ ตรงนี้ได้แบบนี้แล้ว แต่ทีนี้เราจะทำหลังคาให้มัน อ่า เอียงขึ้นนะคะ ทีนี้เอียงยังไงมันก็คือมันจะต้องเอียงประมาณเนี้ยมาถึงตรงนี้ แต่ทีนี้ พื้นผิวมันไม่เท่ากัน มันก็เลยวาดไม่ได้ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้การ สร้างจุดอ้างอิงนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ใช้เครื่องมือ push pull นะคะ ดึงตรงนี้ออกมาให้เท่ากัน แต่ถ้าเกิดดึงแบบนี้ออกมา มันจะไม่เห็นเส้นขอบเดิมใช่ไหมคะ เพราะนั้นให้เรียนกด Ctrl หนึ่งครั้ง ปุ่ม ซี ที อาร์ แอล ที่คีย์บอร์ด ล่างสุดซ้ายมือนะคะ อ่ะมันก็จะเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ คราวนี้คลิกแล้วก็มาแตะ แตะมุมตรงนี้เป็นสีแดงเห็นไหมคะ มันจะมีเส้น อ่ะขอบเหลืออยู่ เป็นการบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้นะ แต่ สร้างมันมาเพื่อทำเป็นจุดอ้างอิงนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะวัดขอบขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาสัก สิบนะคะ สิบเซนอ่ะวัดขอบขึ้นมา สิบ อ่ะ สิบนะคะ เห็นไหม ได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ดินสอนะคะ วาดมุมตรงนี้ อ่ะแล้วก็ ทะแยงมาตรงนี้ อ่าได้แล้วแบบนี้นะคะ อันนี้คือใช้เป็นจุดอ้างอิงเนาะ ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการลบ ก้อนนี้ทิ้ง เพราะเราได้เส้นนี้และเส้นอ้างอิงเป็นแนวทะแยงแล้ว ลบอันนี้ทิ้ง แต่ถ้าเกิดเราจะลบนะคะ เราจะพุชตรงนี้ลงมา มันจะไม่ยอม เพราะว่ามันติดเส้นนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพุชทิ้งนักเรียนก็ลบเส้นนี้ออกก่อน อ่า เอาเส้นไกลออกไปด้วยก็ได้ไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็พุชจากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้ได้แล้วแบบนี้นะคะ อ่ะ เมื่อได้แล้วนักเรียนก็ใช้เครื่องมือ push pull นะคะ คลิกเลื่อนมา ดัน อย่างนี้มันจะได้มันจะไปได้แค่นี้ เพราะมันติดขอบนี้นักเรียนคลิกไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนมานี้ อ่ะแล้วก็สุดเลยนะคะ อ่ะหนึ่งครั้งได้แล้ว อ่ะทีนี้ก้อนนี้ทำยังไง เมื่อกี้เราสร้างเส้นอ้างอิงไปแล้ว เราก็วาดมาอีกรอบหนึ่ง คลิกมุมนี้แล้วก็มามุมนี้ ปลายสุดเห็นไหมคะ จาก มุมนี้อ่า กับปลายสุดนี้เห็นไหมอ่ะมันก็จะเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เรียนใช้เครื่องมือ push pull นะคะ push อ่าทิ้งไปแบบนี้ ส่วนตรงนี้เราลบเส้นออกจะได้เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ อ่ะได้แล้ว ทีนี้เราจะมาทำขอบของ หลังคานะคะ โดยให้เรียนนะคะวัดตรงนี้ลงมานะคะ อ่ะสิบนะคะ สิบแล้วก็ enter นะคะ ตลับเมตร วัดเท่าไหร่ สิบนะคะ แล้ว enter เนาะ วัด รอบหนึ่งนะคะ ใช้ตลับเมตรวัดนะคะ ลงมา สิบ enter นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็อีกอันนึง สิบ เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ สิบ เนาะ สิบ enter นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ใช้ดินสอเครื่องมือลายนะคะ วัดมุมนี้ ขึ้นมา อ่าได้ละ แล้วก็อีกอันนึง ตรงนี้ก็วาดนะคะ วาดไปเลยนะคะ ชุบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลบเส้นไกด์ออกนะ ไม่ได้ใช้ละ เราก็ทำการ push ตรงนี้ทิ้งให้เหลือแค่หลังคานะคะ เวลา push ก็เอียงนิดนึงปุ๊บ แล้วก็มาแตะผนังแบบนี้ ส่วนตรงนี้เกิน เราก็เอาออกโดยการ ใช้ดินสอนะคะ ลาย วาดตั้งขึ้นเป็นสีน้ำเงิน แตะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการ push อันนี้ออกมา อันนี้มันจะยังไม่ถึงผนังเพราะมันติดเส้นนี้เรียนก็พักไว้ก่อนตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเอายางลบ ลบเส้นนี้ออก อ่า เราจะได้ไปเป็นก้อนเดียวกันไปทั้งหมดเลย push มาแตะ อ่า แตะเสร็จปุ๊บ ไอ้ส่วนด้านหน้านี้ต้องการเอาออก ทำไงก็ใช้ดินสอวาดตั้งขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ push แตะ ผนัง อ่า เห็นไหมคะ ได้ละ เอายางลบลบอันนี้ออกก่อน อ่า มีเส้นเหลืออยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้ข้างหลังเรามาดูข้างหลังอีกนิดนึงนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่า วาดแตะขึ้นมาเส้นสีน้ำเงินนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ push ทิ้งนะคะ อ่า push ทิ้ง push ทิ้ง อันนี้ดันทิ้งไปเลยนะคะ ได้ละ เห็นไหมคะ เราได้หลังคา ที่มัน slope ทั้ง ทั้งสองอัน อ่า แบบนี้นะคะ ทีนี้ เมื่อเสร็จแล้วเราทำการ make group หลังคาอันนี้ นะคะ อ่า triple click นะคะ หนึ่ง สอง สาม คลิกขวา make group อ่ะ ได้ละ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของระเบียงนะคะ ระเบียงก็คืออันนี้ อ่ะ มีเสาสามเสาแล้วก็มีหลังคานะคะ อ่ะ เราก็ใช้ สี่เหลี่ยมนะคะ วาดระเบียงก่อน เริ่มจากมุมนี้ อ่ะ แล้วก็เลื่อนมาแตะ อ่ะ เสร็จแล้วก็มุมนี้ แล้วก็เลื่อนมาแตะ อ่ะ ได้ละระเบียง แล้วก็ยังลบ ลบอันนี้ออก เมื่อ ตอนต้นคลิปก็คือคุณครูดึงข้างในขึ้นมา สี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้ครูก็ดึงขึ้นมาตรงนี้ สี่สิบ เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ใช้เครื่องมือ push pull แล้วก็ push ขึ้นมานะคะ สี่สิบ อืม สี่สิบ enter นะคะ เสร็จแล้วก็ make group นะคะ คลิกขวา make group ทีนี้เราจะมาทำเสา เสาเรามีอยู่ด้วยกัน สาม เสา ซึ่ง สาม เสานี้มันมีลักษณะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้การ make component แทนนะคะ แทนการ make group เราจะได้ ทำเสาทีเดียวนะคะ เริ่มต้นก็คือใช้สี่เหลี่ยมเนาะ วาดตรงมุมเลยนะคะ คลิกแล้วก็วาดขนาด สามสิบ แล้วก็ลูกน้ำสามสิบนะคะ เห็นไหมคะ สามสิบคอมมาสามสิบนะคะ enter เราจะได้เสาประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ทำการ make component ก็คือ ดับเบิลคลิกให้เป็นขอบสีน้ำเงิน คลิกขวา make component นี่นะคะ เห็นไหมคะ make component อ่ะแล้วก็กด create อันนี้นะคะ ได้แล้ว คัดลอก คัดลอกมาวาง ใช้เครื่องมือ move นะคะ move คืออันนี้ แล้วกด Ctrl ทีหนึ่งให้ขึ้นเครื่องหมายบวกนะคะ ทำการคัดลอก คัดลอกมา คัดลอกเสามาแล้วก็อีกอันนึง แตะมุมนี้ ได้แล้ว ทีนี้เราจะทำการ ดึงเสาขึ้นมานะคะ ให้เรียนดับเบิลคลิกเข้าไปใน component นี้ คลิกอ่ะมันก็จะเป็นเส้นประแบบนี้นะคะอ่ะเรียนก็ทำการ ยกขึ้นนะคะ ชึบ มาเห็นไหมคะ มาทีเดียวสามเสาเลย แล้วก็แตะแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้ อ่าครูจะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตรงขอบตรงนี้อ่าทำยังไงให้มันง่ายนะคะ ก็คือเราใช้การทำ โดยการใช้ follow me นะคะอ่ะใช้ดินสอนะคะ ขอบมันออกมา เป็นเหลี่ยมๆเราก็จะใช้ดินสอนะคะทำเหลี่ยมให้มันนะคะอ่าแบบนี้ ชึบอ่ะซูมเข้าไปก่อน ชึบชึบออกมาเป็นเส้นสีแดงนะคะ แบบนี้ อ่าแล้วก็ลงมาสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงแบบนี้เห็นไหมคะ เราจะได้สี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็ อ่าดับเบิลคลิกนะคะแล้วใช้เครื่องมือ move นะคะ ขนาดมันจะได้เท่ากันนะคะ เราทำการคัดลอกสี่เหลี่ยมอันนี้แหละนะคะ กด Ctrl ทีนึงให้ขึ้นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ดึงลงมา จะประมาณนี้ ครูขอขยับนิดนึง ไอ้ข้างบนก็ขยับลงมานิดนึง ใช้เครื่องมือ move นะคะ ดับเบิลคลิกก่อนนะคะ ก่อนจะย้ายแล้วก็ใช้เครื่องมือ move ขยับลงมา น่าจะประมาณนี้ได้นะคะ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือ follow me นะคะ โดยใช้เครื่องมือ select ก็คือลูกศรสีดำเนี่ยค่ะ คลิกข้างบนก่อน ก็คือจะให้มันวิ่งตามขอบสี่เหลี่ยมอันนี้ เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือ follow me อันนี้นะคะ คลิก สี่เหลี่ยมอันนี้ เล็กๆอันนี้นะคะ อ่า ดูนะ อ่า เห็นไหม ไวไหมคะ อ่า ไว แป๊บเดียวเอง อันที่สองทำเหมือนเดิม selection คลิกข้างบน แล้วก็ใช้ follow me คลิกสี่เหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมคะ ได้แล้ว อ่า แล้วมันก็ขึ้นมาพร้อมกัน สามเสาเลยนะคะ ทีนี้ อันนี้พอแล้วเรื่องเสา เราก็ใช้เครื่องมือ select นะคะ ก็คือลูกศรสีดำ คลิกข้างนอกทีหนึ่ง เป็นการออกจาก component นะคะ ทีนี้เราจะมาทำหลังคา อ่ะ หลังคาอันนี้ง่ายนะคะ ก็คือใช้สี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คลิกนะคะ แล้วก็วาดลงมา อ่า ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็นักเรียนก็ push push pull ออกมา ปึ๊บ แตะตรงนี้ก่อนทีหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วเราจะดึงด้านข้างออกมาอีก แล้วก็ใช้ดินสอวาดแตะแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาแตะแบบนี้ อ่ะ ได้แล้ว ทีนี้ตรงเนี้ยมัน มันทำให้เห็นขอบของเสาเรียนก็ยก push pull ขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้ ทีนี้ระเบียงมันก็จะต้องออก อ่ะ ยืดออกจากตัวบ้านนะคะ แปดสิบ เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ push ออกมา แปดสิบ enter ด้านนี้เหมือนกันนะคะ แปดสิบ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหลังคาบ้านโมเดิร์นนะคะ อ่ะ สามแบบก็คือ แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งก็คือคลุมหนึ่งช่องเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบที่สองก็คือเป็นหลังคาที่ที่คลุมสองช่องนะคะ หลังคาที่สามแบบตรงก็คือเป็นของระเบียงนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เรียนเข้าใจในวิธีการทำหลังคาบ้านทรงโมเดิร์นมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะนักเรียน